สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ เห็นภาพพื้นหลังแปลกๆ ไม่ต้องตกใจครับ ผมเปลี่ยน resource pack ใหม่นะครับ หลายคนจะบอกว่าเปลี่ยนบ่อยไปไหน ใช่ครับผมเปลี่ยนบ่อยมาก resource pack ที่ผมใช้ครั้งนี้นะครับ ก็คือ multi pixel นะครับ ก็ ไม่ต้องสนใจหรอกเนาะ โอเค เรากลับมาใน โลกของเราเลยนะครับ แต่ระหว่างที่เกมมันกำลังโหลดอยู่เนี่ยผมโมนิดนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่เราจะมาหา Stronghold กันเราใกล้จะไป สู้กับ Ender Dragon แล้วนะครับ ก็คือเรามี Eye of Ender แล้วเราก็จะคลิปนี้เอาเป็นว่าเรามาเตรียมของ ในการไป Stronghold แล้วกัน แล้วเราก็จะมีแบบการไป ค้นหา เล็กๆครับ แล้วเราก็จะค้นหาต่อกันในคลิปต่อไป แล้วคลิปต่อไปของคลิปต่อไปครับ เราก็จะมาสู้กับมังกรนะครับ มึนงงคุณผู้ชมก็น่าจะงงนะครับ เพราะว่าผมพูดเองผมก็งงเลยนะครับ <laughs> นะครับ โอเค เอาลงเรียบร้อยครับผม เนี่ยผม resource pack ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น ผมไปเจอมาแล้วเป็น resource pack ที่ สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ resource pack นี้เนี่ย โอเค สวยมากเลย ถึงแม้ดินมันจะเหมือนหินแกรนิตก็แล้วกันนะครับ แล้วไม่ต้องสนใจหรอกนะ เรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือแน่นอนครับบล็อกจำนวนมาก ผมแบบต่อบล็อกนะครับเราผมจะใช้เป็นบล็อกอะไรดีนะ ใช้บล็อกอะไรดี เอาบล็อกที่ Enderman มันหยิบไม่ได้นะครับบล็อกหิน ไม่มีนะครับไม่มี อย่างนั้นเราก็ โอเคครับ มี เรียบร้อยแล้วนะครับ คำแห้งๆครับ ใครบอกว่าไม่อัพ netherite อะไรกันหรอ ไม่ครับ netherite มันหายากแล้วก็ผมชอบสีของ อุปกรณ์เพชรนะครับ ก็ เพราะว่า ผมจะไม่ไปหา netherite หรอกนะครับ โอเค ยาที่เราเตรียมไว้ยาฮิวนะครับ ยาฮิวเราควรที่จะใช้เป็นยาปลาไหมอะ Ender Pearl มานิดนึง เรา ไม่มี gunpowder นะครับ ของที่เราจะเตรียมไว้เราควรจะเตรียมเนี่ยเจีย Pickaxe ที่เราจะไปใช้เราใช้เป็น pickaxe Silk Touch ละกันนะครับ เพราะว่าเราจะเอาอุปกรณ์เก็บไว้ใน Ender Chest นะครับ ก็ซีรีส์นี้เรายังไม่เคย craft เลยมั้งนะครับ Ender Chest ใช้ Obsidian จำนวนมาก Obsidian แบบ Obsidian Hello villager what are you doing here? แบบ พูดภาษาอังกฤษ <laughs> คุณสภาพคุณเหงาก็จะประมาณนี้นะครับ ว่างๆก็หาอะไรทำเนาะ <laughs> ลูกธนูที่ได้มาจาก Piglin ก็เยอะอยู่ ทำไม blaze powder ผมหาย คลิปที่แล้วผมก็เพิ่งไปหามา โอเค ครับ Eye of Ender มา จากนั้นก็ทำ Ender Chest ครับ Ender Chest อู้บวก1 Eye of Ender ขอบคุณครับ Ender Chest โอเค เราสามารถเก็บของไว้ในนี้ได้นะครับ ถ้าเราใช้ pickaxe ทุบนะครับ ย้ำว่าต้องเป็น Silk Touch นะครับ ต้องขุดช้าจัง แป๊บนึงครับ enchant แป๊บหนึ่ง เอาเป็น Efficiency 5 นะครับ โอเค enchant ละ อุ้ย ตกใจหมด อาจจะเป็นบั๊กที่ Resource Pack แน่ๆเพิ่งเปลี่ยน Resource Pack มา ตอน คือ Resource Pack นี้มันสวยไง แต่พอผมรู้สึกว่า สภาพมันแปลกๆก็ เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราจะเก็บของ ที่เราจะเอาไว้ใช้สู้กับมังกรในนี้นะครับ ลูกท่านเราควรใช้เป็นธนูแบบไหนดี เราควรใช้เป็นหน้าไม้หรือเราควรใช้เป็น ธนู ตกใจมาก เรามีหน้าไม้อยู่แล้ว เราเอาหน้าไม้ไปแล้วกันนะครับ ส่วนธนูก็เอาธนูธรรมดาแบบนี้แหละเนาะ ส่วนเรื่องลูกธนูนั้นนะครับ ผม ลิ้นมีแค่นี้เองเหรอ เรา คือธนูนี่ครับ ถ้าเป็นผมมันจะมี enchant อยู่2ตัวคือ Infinity กับ Mending นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรสามารถไปดูได้ที่ YouTube ของช่องอื่นนะครับ ช่องนี้จะไม่อธิบายช่องนี้จะเล่นอย่างเดียวนะครับ มันไม่เข้ากันนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะเอา Mending เพราะว่าธนูที่ผมใช้ผมจะไม่ใช้ธนูลูกธนูธรรมดานะผมจะใช้เป็น Spectral Arrow หรือไม่ก็ Arrow of Poison อะไรแบบนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ ดูไป เดี๋ยวก็เข้าใจครับผมว่าผมต้องการทำอะไร ผมต้องการ Wither นะครับ ได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งภาษาสำเนียงนะครับ ได้ทั้ง เลือกสำเนียงได้อยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ แน่นอน crossbow มี quick charge เนาะมี piercing โอเคก็ดีครับ จำนวน Eye of Ender ที่เราต้องใช้นะครับ อย่างน้อยเอาไป 10 อันก่อนแล้วกันครับ10โอเค Eye of Ender ผมเอาไป 12 อันนะครับ Ender Pearl ที่เหลือก็เก็บเอาไว้แบบว่าเผื่อใช้ Ender Pearl MLG อะไรแบบนี้นะครับ Blaze Rod Blaze Rod เพิ่งใช้เมื่อกี้หายอีกแล้วนะครับเอา Blaze Rod มา 5 อัน โอ้ได้มา 6 เลย ขอบคุณครับผม ปึ๊บโอเค ปึ๊บปั๊บโอเค 12 อันพอครับ 12 อัน พอนะครับ เราต้องใช้ต่อมาคือยา strength นะครับ ซึ่งยา strength ผม resource pack อู้แย่แล้วสิ แย่แล้ว สูตรมันคืออะไร ยา strength Ghast Tear ใช่ไหมอ่ะ <laughs> Ghast Tear ใช่ไหมอ่ะ อ้าว ไม่รู้ครับ อย่างเดียวที่ผมใช้ เปลี่ยน resource pack ครับ เปลี่ยน resource pack คือ resource pack อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมได้เพิ่ม resource pack คู่มือการปรุงยามาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีเรื่องคู่มือการปรุงยาหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่ามี ผมว่าไม่น่ามีอ่ะ โอ้ช้าเหลือเกิน ถ้าใครอยากรู้ว่าคอมผมสเปคยังไง เดี๋ยวผมกด F3 ให้ดูครับ แล้วทุกคนจะรู้ทันที ว่าในเกมไหมครับ ถ้ากด F3 แล้วดูทางด้านขวาบนของจอนะครับ ก็จะเห็นเรื่องสเปคคอมตัวเองครับ มีไหม ไม่มีคู่มือนะครับเสียดายจัง นี่ครับ CPU i7 การ์ดจอนะครับ ส่วนเรื่องการ์ดจอนะครับ Intel RHD Graphics 530 นะครับ จริงๆผมมีสองตัวนะ แต่ว่าตัวที่สองมันไม่ทำงานครับ ผมต้องเปลี่ยน resource pack กลับครับ เพราะว่า resource pack นี้มันเป็น resource pack ที่มันไม่สะดวกต่อการ เตรียมอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 20 นาที น่าจะปาเข้าไปประมาณ 25 นาทีนะครับสำหรับการเรื่องการเปลี่ยน resource pack นะครับ ขอบคุณครับผม ผมพูดเร็วไปไหม เร็วไปเปล่าอ่ะ ไม่รู้ครับผม แล้วก็ ถ้าใครถามว่า resource pack ที่ผมชอบมากที่สุดคือ resource pack อะไรครับ ตอนนี้นอกเรื่องนะครับ ผม ไม่รู้สิครับ ชอบไปเรื่อยๆ ตอนนี้ resource pack ที่ผมชอบก็น่าจะเป็น multi pixel อันนี้นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอเค ghast tear ใช่ไหม อ๋อ สิ่งเราต้องการครับ เราต้องการเอา ghast tear มาอันนึงนะครับ กับ ghast tear มาอันนึง กระจกนะครับ สาม End crystal ครับยังไง End crystal แล้วก็ Eye of Ender อันหนึ่ง แล้วก็ Eye of Ender หนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาในคลิปนิดนึงครับผม ก็ไม่ต้องตกใจครับผม เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรครับผม มีคน มานิดหน่อยนะครับ โอเค the start of something นะครับ เอากระจกเก็บไปก่อนนะครับ ผมไม่ได้จะไปชุบชีวิตมาก่อนแต่ผมจะไปใช้บั๊กนะครับ เป็นบั๊กของ 1.17 แต่ผมไม่แน่ใจว่า 1.18 ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าพอกระโดดเข้าไปในประตูมิติปุ๊บวาง รีบวางอันนี้แล้ว Ender Dragon ตายทันทีนะครับก็เก็บไว้ครับ Ender Crystal นะครับ เอาไปอันเดียวพอ เหลือไปสองอันเดียว เอาไปสองอันแล้วกันครับ อันหนึ่งเอาไว้ระเบิดมังกรนะครับ เผื่อวิธีนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เตียง ใช่ครับ เตียงเอาไว้ระเบิดมังกรด้วย ใช่ครับผมสู้มังกรไม่เก่งเท่าไหร่ อ่ะเตียงอันหนึงนะครับ แล้วก็เตียงอีกอันหนึงด้วยเช่นกันนะครับ เอาไว้ save ที่Stronghold นะครับ เราก็จะมีเตียงสองอันแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องทำไงต่อก็ดี เราต้องการอะไรอีกครับผม ดาบพร้อม ธนูพร้อม ลูกธนูทุกอย่างพร้อม ลูกธนูน้อยไปครับ ผมว่าลูกธนูไม่น่าพร้อม อ่ะ เอาไปเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าของคลิปหน้าของคลิปหน้าแล้วก็ไปตะลุย End City แน่นอนครับผม <coughs> โอเค เรียบร้อยครับ ของที่เราต้องการเรียบร้อย โอเค เราเอา Silk Touch ไปเลยนะครับ อันเราควรมี Bane of Arthropod ไหมอะ เออผมว่าเราควรมี Bane of Arthropod นะครับ Diamond Sword นะครับ Diamond Sword อันนี้ Spy Glass เราเก็บเอาไว้ที่บ้านแล้วกันครับ Enchant SP Bane of Arthropod 5 เอาไว้ตี Silverfish นะครับ แต่จริงแล้วก็ไม่น่าจะได้ใช้หรอก เพราะว่าเรามี Pickaxe Silk Touch นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวผมอธิบายอีกที โอเค เราเตรียมพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ยัง12 นาทีอยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ไปทางไหน ไปทางนี้นั่นเองนะครับ โอเค ไป What happened? Thank you, goodbye นะครับ โอเค เราควรที่จะมีเรือ แต่เราไม่ต้องมีเรือก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีรองเท้า Deep Strider นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ Stronghold ผมอยากรู้ว่ามันห่างจากเราเท่าไหร่ 1,000 กว่าบล็อก การลด render distance เนี่ยเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการขยาย map ที่เยอะนะครับ ผมควรที่จะมีเตียงติดตัว โอเค เราเปิดวันที่ 7 day 7จริงเหรอ จริงเหรอ ผมไม่ได้ใช่อ่ะ day 7นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อ อาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าก็ผมเพิ่งย้ายมาลง mod เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ไปโอ้อีบูออกไปครับผม Time set 0 8โอเค game mode ไป survival ผมขอเก็บ blue orchid นิดนึงครับผม เป็นดอกไม้ที่หายาก มีเฉพาะใน biome swamp เท่านั้นนะครับ ผมด้วยส่วนตัวผมคิดว่ามันสวยนะครับ โอเค เก็บมา เราเอาอาหารเราช็อกโกแลตราสเบอร์รี่ไปแล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวผมไปด้านหน้าต่อครับ ก็แน่นอนตึ๊บตึ๊บไปครับผม มีแกะสีดำด้วยครับผม ไปอู้บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ถูก generate ใหม่ใน 1.18 นะครับ เพราะว่าโอ้ช้าหลุมถ้ำแบบนี้ 1.18 แน่นอนครับ โอเค เรามาถึงบริเวณตรงนี้แล้ว เราอาจจะเจอโชคดีเจอ Stronghold ใต้น้ำก็ได้นะครับ เราเจอแบบนี้แล้วเนี่ย ไหนๆก็เจอถ่านนะครับ ขุดถ่าน Fortune 3 โอเค เมื่อกี้ผมโชคร้ายหรืออะไรเนี่ย โอเคครับ ไป โอเค เราต้อง craft เรือแน่ๆ อย่างนี้เราต้อง craft เรือแน่ๆ เอาไปด้วยกันเลย ฮะ หาย ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ เอ๊ะ เรา ฮะ ช่วยบอกผมทีว่ามันคือบั๊ก ทำไม lapis มันอยู่ตรงเนี้ย อุ๊ย เมื่อกี้การ์ดจอพัง อุ๊ นี่บล็อกอะไร นี่แร่อะไร นี่คือแร่ zinc ของเป็นแร่ของ mod Create เราใช้ raw zinc ครับผม อู้ น่าสนใจนะนี่ อู้ น่าสนใจ โอเค บริเวณตอนนี้เราอาจจะเก็บพิกัดเอาไว้นะครับ โอเค screenshot เรียบร้อย ไป บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณ generate ใหม่นะครับ ตอนนั้นมีเพลย์เอ้ย The sea calls you find an ocean ตรงนั้นมี ocean rune ด้วย กดไหมอ้าวทำไม day เป็น day 0คือ Atlantis อู้ Game mode creative Hello What the ไปดีกว่า ก็รู้กันอยู่นะครับว่าของมัน gen ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป โอเค อู้ มี Nether ruin ด้วยนะครับ เราอาจจะโชคดีเจอ Stronghold ภายในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ผมพูดไปเพราะว่าผมไม่ควรไปนะครับ ไปดิ Locate Stronghold อีก700บล็อก ไป เมแหนแหน อู้ shipwreck มันมี zinc ด้วย ตอนนั้นมี zinc ครับ โอเค shipwreck ก่อนครับ มา shipwreck shipwreck get shipwrecked อุ้ยของดีจังเลย Thank you thank you yes sir ไปแล้วครับ เรือไปเราไปเอาแร่ zinc กันครับ แร่ zinc เป็นแร่ที่ดีมากนะครับสำหรับกิโลเมตร walk ก็คือ just not far in real life น่าจะให้เราเดิน อู้ของเต็มตัว ไม่เป็นไรครับ เรามี Ender Chest นะครับ Ender Chest is everything ส่วนกด EXP ปังปึ๊บ Lotus Shell น่าจะได้จาก โอเคครับ เรามาขุดแร่ zinc กันเลยนะครับ Fortune อันนี้ Fortune อู้ผมควรลง mod excavate ใช่ไหมชื่อ mod ว่าอะไร miner excavate miner ชื่ออะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ไปแร่เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เราไปต่อนะครับ อู้แตกด้วย ไป Locate Stronghold 400กว่าบล็อก ทะเลอีกแล้ว แล้วก็ zinc ครับ แล้วก็แร่ zinc นะครับ สาระนิดหนึ่งแร่ zinc เป็นแร่ที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับ ส่วนเรื่องใช้ทำอะไร อันนั้นไป Google นะครับ แนะนำให้ไป Google นะครับ ไป search Google นะครับ เพราะผมไม่รู้นะครับ 20 นาทีนะครับ ก็อู้เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม Iceberg เรา โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเคครับเดี๋ยว สมมุติ operator โอเคครับ เดี๋ยวผมจดพิกัดแล้วผมไปเอาป้ายไปปักไว้ที่บ้าน กันโอเค ส่วนเรื่อง Stronghold นั้นเดี๋ยวผม locate ไปก็ได้ครับ โอเค ผมป้ายไปปักไว้ที่บ้านเผื่อบางครั้งผมจะ มาใช้น้ำแข็งนะครับ ผม พิกัดนะครับ พิกัดก็คือ เป็นไบโอมที่หายากนะครับ 1384 6485โอเคครับ จากนั้นก็กลับบ้าน TP ไปครับ TPSP 0 ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ 0ป้าบ บ้านเราก็อยู่ทางนี้ ไป เอาผิดทางเหรอ อันนี้ครับบ้านถึงบ้านแล้วถึงบ้านละ โอเคครับ เรื่องการหา Stronghold เดี๋ยวผมไปหาเบื้องหลังนะครับ เดี๋ยวผมไปหาเบื้องหลังเอานะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ สุดยอดแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอดผมเจอของสุดยอดแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปว่าหา Stronghold แต่เจอสิ่งที่หายากกว่านะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ